สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวเงินเกษตรกรบัตรคนจนอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารสองเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับซึ่งในส่วนของการโอนเงินตารางการโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้นนะครับก็ยังมีการโอนเงินอีกสองรอบนะครับซึ่งสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับมีสิทธิประโยชน์ในบัตรคนจนอะไรบ้างที่รอรับการโอนเงินกดเงินสดใช้ได้นะครับตามเงื่อนไขที่รัฐกำหนดแล้วก็มาดูอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของผลการประกาศผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้ามาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อคัดกรองประกาศผลแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์ใช้สวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับสามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่ไหนเช็คสิทธิ์อย่างไรเช็คผลการลงทะเบียนอย่างไรเช็คในส่วนของการคัดกรองอย่างไรซึ่งเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันครับ
สำหรับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินเข้าวันไหนบ้างนะครับซึ่งทั้งรูดซื้อของแล้วก็กดเป็นเงินสดแล้วก็มีเงินช่วยเหลือพิเศษด้วย มาดูกันเลยครับวันที่หนึ่งมกราคมโอนผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ที่วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองถึงสามร้อย บาทที่ใช้ได้เดิมปกติแล้วก็มีการเพิ่มกำลังซื้อเงินเยียวยาพิเศษเข้าไปอีกสองร้อยนะครับรวมก็จะได้เป็น สี่ถึงห้าร้อย บาทตามมติคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมานะครับช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกใบทั่วประเทศนะครับซึ่งบัตรคนจนรายเก่านี้ก็สามารถใช้ได้อยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมีการโอนเงินเข้าบัตร ในวันที่หนึ่งก็จะเป็นพวกค่ารถโดยสารสาธารณะที่เคยได้รับสิทธิ์ปกติแล้วก็วงเงินรูดซื้อแก๊สหุงต้มนะครับ ซึ่งเป็นสิทธิ์ส่วนลด หนึ่งร้อยบาทต่อสามเดือนนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของวงเงินรถสาธารณะห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะครับนี่ก็เป็นวงเงินเข้าวันที่หนึ่งที่ผ่านมาแต่ว่าไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นั่นเอง ส่วนอีกสองวันที่จะมีการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนซึ่งสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับมีทั้งหมดสองวันก็จะเป็นวันต่อมาคือวันที่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับจะมีการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปกตินะครับซึ่งกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ก็คือเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินคนละหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับผู้มีสิทธิ์ก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนั่นเองครับและวงเงินอีกวงเงินที่สองนะครับก็จะเป็นวงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าฟรีนะครับได้คนละไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือน เป็นสิทธิ์สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วและครอบครัวมีการใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะครับซึ่ง สำหรับวงเงินที่เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้านี้นะครับจะต้อง ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทแล้วก็ลงทะเบียนกับการไฟฟ้าแล้วนะครับและ ถ้าเกิดว่าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทก็ตามจริงใช้เท่าไหร่ก็ได้คืนเท่านั้นเข้าบัตรคนจนสองวงเงินนี้กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ครับ
และวันต่อมานะครับที่กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับโอนเป็นวันสุดท้ายของเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็คือ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับโดยผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับจะได้รับการโอนเงินเบี้ยความพิการเพิ่มเติมสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนครับโดยที่ผู้พิการนะครับที่มีบัตรคนจนนะครับ จะต้องมีอายุ มากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโดยที่จะ โอนเข้าสองร้อยบาทกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้แต่ว่าในส่วนของเบี้ยความพิการโอนเข้าบัญชีปกติคือได้แปดร้อยบาทอยู่แล้วนะครับก็รวมเป็น หนึ่งพัน บาทสำหรับเบี้ยความพิการนะครับโดย ในส่วนของ กติกาข้อนี้นะครับก็คือว่า ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับการโอนเงินเพิ่มเติมเข้าบัตรคนจนสองร้อยบาทกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นสิทธิประโยชน์ของผู้พิการที่มีบัตรคนจนครับนี่คือรายละเอียดตารางการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกมี
สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ผ่านหรือไม่ผ่านมาเช็คที่นี่กันเลยครับหลังจากที่มีการปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่มีจำนวนประชาชน ที่สนใจเข้าร่วมลงทะเบียนในโครงการนะครับลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐหรือลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งสิ้นกว่า ยี่สิบสองจุดสองเก้า ล้านรายนะครับโดยเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์และลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนหลังจากในส่วนของการลงทะเบียนแล้วนะครับโดยการตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนว่าผ่านหรือไม่ผ่านจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติตามโครงการอีกครั้งหนึ่งนะครับหากผู้ลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์บุคคลโดยมีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของเกณฑ์ครอบครัวครับวงเล็บในกรณีที่มีคู่สมรสหรือบุตรซึ่งหากพบว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์ครอบครัวก็จะถือว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านคุณสมบัติและผู้ลงทะเบียนจะไม่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการนั่นเองก็หมายความว่าผู้ที่ลงทะเบียนนะครับถึงจะมีบัตรคนจนอยู่ใบเก่าอยู่แล้วก็ตามถ้าเกิดว่าการตรวจสอบคุณสมบัติในรอบนี้ท่าน ไม่ตรงตามคุณสมบัติตามที่รัฐกำหนดเอาไว้ก็จะไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่ได้รับสิทธิบัตรคนจนรอบใหม่นั่นเองนะครับ ทั้งนี้นะครับผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ ซึ่งสถานะขีดถูกเครื่องหมายสีเขียวนะครับสถานะหน้าตาแบบนี้ ท่านที่ลงทะเบียนสถานะสมบูรณ์แล้วเนี่ยนะครับขอให้รอผลการตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้งนะครับซึ่งเร็วๆนี้เนี่ยคาดว่าสำหรับกระทรวงการคลังนะครับจะมีการประกาศการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนในช่วงประมาณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือเดือนนี้นะครับอีกสักระยะหนึ่งน่าจะมีการประกาศผลออกมาแล้วนะครับผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนของตนเองได้ที่เว็บไซต์ที่เราเคยลงทะเบียนนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือ ดับเบิลยู อี แอล เอฟ เอ อาร์ อี ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับก็ตรวจสอบได้เลยนะครับหากผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สำหรับใบเก่าหรือใบใหม่ก็ตามนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เขาตรวจสอบคุณสมบัติผ่านเนี่ยนะครับจะต้องยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐโดยสามารถใช้บัตรประชาชนในการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วแจ้งสิทธิ์ได้ตามสาขาธนาคารต่างๆดังนี้ก็คือ สาขาของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส สาขาธนาคารออมสินและสาขาธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับซึ่งสามารถสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังโทร ศูนย์ เก้า สี่ แปด ห้า แปด เก้า เจ็ด เก้า สี่ เวลาทำการคือ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแล้วก็สำนักงานเศรษฐกิจการคลังโทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ นะครับแล้วก็ต่อด้วยหมายเลขต่างๆเช่น สาม ห้า ศูนย์ สอง สาม ห้า ศูนย์ สาม เป็นต้นนะครับหรือว่าจะติดต่อสอบถามเบอร์สวัสดิการแห่งรัฐโดยตรงคือศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า เวลาทำการก็คือ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองนี่เป็นข้อมูลจากกระทรวงการคลังครับ สำหรับในส่วนของการเช็คผล การลงทะเบียน ซึ่งก็จะตรวจสอบสถานะคุณสมบัติครบถ้วนนะครับเรียกได้ว่าเป็นสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายใหม่เลยนะครับ ตรวจสอบสรุปก็คือเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีการคัดกรองเสร็จสิ้นซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นช่วงของวันไหนเวลาไหนนะครับถ้าเกิดว่าแอดมินมีข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้เพิ่มเติมจะรีบแจ้งข่าวให้ทราบต่อไปที่แน่ๆนะครับเดือนนี้นะครับมาลุ้นกันว่าบัตรคนจนรายใหม่นั้นจะเป็นของท่านหรือไม่นะครับติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ต่อไปครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสวัสดีครับ